เอาครับเกิดเหตุไฟไหม้ครับไฟไหม้เถียงนาน้อยครับ เถียงครับตอนนี้ไหม้มุนไอ้ยับเลยครับกองเฟื่องกับกองบางไงครับ นะครับสะอาดกับสะอาดท่านแหละครับถารถดับเพลิงอย่างเดียวครับ โอ้ยอยู่ที่บ้านโนนค้อครับตำบลอีลำอำเภออุทุมพรพิสัยครับ หมวยยางแนวแหละครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้อุปกรณ์ผู้ใดนี่ครับมันขนออกมาได้ขนออกไปก่อนครับโอ้ มันสีไหมเมิดนี่เกือมาไว้จอดเนี่ย <laughs> ดีครับมอมีผู้ใดได้รับบาดเจ็บแต่อยังใดครับ นี่บอกของมันเก็บออกมาได้นี่ ได้ซ้ำนี่บ่ มีอย่างแน่ละเสียหาย
พอที่พี่แป๊บ
บ่
เรียบร้อยลงกันเลย
โอ้
ไฟฟ้านี่ที่ ไปต่อดากแน่มือตัว
ฮะ
ไปต่อดากแน่
เอ้ยขันดาวอยู่ไสนี่
ขนาดก็อยู่ในเถียงเลยเนาะดากแอมมันก็อยู่ตรงใหม่มันสิ
ว่าไง ตัดไฟก่อนก็ได้
ไฟไฟมันยุบลงแน่แล้วนะ
เพราะมันมันเหมือนเชื้อเพลิงเลย
ตอนที่ที่มันใส่เต็มอยู่นี่เนาะ
เออ
ก็เครื่องกับไม้ไว้ครับ
หมอไปเบิ่งจุดมันสีล่ามไปก่อน กันหน่อยมันไปล่ามทั้งอื่นน่ะนะ ตัวมีนี่มันเอาไว้โยเหรอปล่อยมันล่ามปล่อยมันใหม่ไป เออกันตะบ่อยมันล่ามไปทั้งอื่นอ่ะ โอ้ ใส่ เออ มันเอาไว้อยู่แล้ว <laughs> จากสิเขาไปยัง พี่พี่มาคุ้มแนวพี่ไอ้น้อย
ไฟมันสิไหม้อยู่ที่
ครับ เอาเลยครับเดี๋ยวดับได้ ซ้ำที่ดับก่อนครับกันไฟไว้ล่ามไปทางอื่นครับ ว่าตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้อยู่เหรอครับ